สวัสดีครับ คราวนี้มาถึงคิวของตัวนี้บ้างนะครับ X T ห้าสิบ นะครับ ซึ่งถ้าไม่เปรียบเทียบตัว X T สามสิบ Mark ทรี กับตัวนี้นะครับ X T ห้าสิบ เนี่ยน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่เปิดตัวในช่วงเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ตัว X T ห้าสิบ เนี่ยเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ประมาณกลางปีนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสักปีนิดๆนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับ ส่วนตัว X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่เอง ซึ่งพี่ก็เห็นหลายๆคนพูดว่าตัว X T ห้าสิบ เนี่ยน่าจะขายยากเพราะว่าแพงเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้มีตัว X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยที่รู้สึกว่ามีสเปคหรือฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ดูแล้วใกล้เคียงกับตัว X T ห้าสิบ ที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆ ตัว X T ห้าสิบ เมื่อเทียบราคาแล้วนะครับ ถ้าราคาที่เปิดตัวนะครับ ตัว X T ห้าสิบ เนี่ยคิดเป็นดอลลาร์อะไรกันนะครับ ตัว X T ห้าสิบ เนี่ยจะแพงกว่าตัว X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ แต่พอมาอยู่เมืองไทยนี่ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ X T ห้าสิบ ก็แพงกว่าอยู่ดีนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าตัว X T ห้าสิบ เนี่ยแพงตัว X T สามสิบ Mark ทรี ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ลองมาดูว่าสเปคฟีเจอร์ที่ทั้งคู่มีนะมันมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ resolution นะครับ อันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วว่าตัว X T ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นกล้องที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ มีความละเอียดสูงถึง สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของความละเอียดในเวลานี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งความต่างเนี่ยมันเกิดมาจากตัวเซนเซอร์นะครับ เออ มันก็แน่อยู่แล้วล่ะใช่ป่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี เหมือนกันนะครับ แต่ตัว X T ห้าสิบ เนี่ยเขาเป็น X-Trans CMOS ห้า นะครับ ส่วนตัว X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยถึงแม้ว่าจะใหม่กว่านะครับเขาเป็น X-Trans CMOS สี่ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าไอ้ตัว X-Trans CMOS ห้า เนี่ยเป็นตัวที่เอาง่ายๆคือเร็วกว่าตัว สี่ เนี่ยถึง สี่ เท่านะครับก็ถือว่าเร็วมาก ซึ่ง X-Trans CMOS ห้า เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับคุณสมบัติอย่างแรกนั่นแหละที่บอกคือ resolution ที่ สี่สิบ ล้านนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือในเรื่องของค่า ไอ เอส โอ นะครับ ค่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดที่เขาทำได้นะครับ เขาก็จะทำได้ต่ำกว่า X-Trans CMOS สี่ ของ X T สามสิบ Mark ทรี นะครับ ตัว X T ห้าสิบ นะครับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ส่วนของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ย ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดนะครับทำได้ที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็สูงสุดทำได้เท่ากันนะครับที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ทั้งคู่นะครับขยายได้เหมือนกัน แต่ก็สู้ของ X T ห้าสิบ ไม่ได้นะครับ X T ห้าสิบ เนี่ยจะขยายได้ต่ำสุดที่ ไอ เอส โอ หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ ไอ เอส โอ แปดสิบ นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็คือสืบเนื่องมาจากตัวเซนเซอร์นะครับที่เป็น X-Trans CMOS รุ่น สี่ ของ X T สามสิบ Mark ทรี แล้วก็รุ่น ห้า นะครับเป็นของ X T ห้าสิบ นะครับ ส่วน processor นะครับทั้งคู่เป็น X Processor ไฟว์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของจอนะครับ ทั้งคู่เป็นจอแบบ tilting เหมือนกัน ขนาดเท่ากันนะครับที่ สาม นิ้ว แต่ของ X T ห้าสิบ เนี่ยจอเขาจะมีความละเอียดมากกว่านะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านนะครับ ซึ่งของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยก็ถือว่าเป็นจอที่ค่อนข้างละเอียด แต่สู้ตัว X T ห้าสิบ ไม่ได้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ล้าน dot นะครับส่วนช่องมองภาพนะครับทั้งคู่เป็นกล้องสไตล์ เอส แอล อาร์ เหมือนกัน มีช่องมองภาพอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความละเอียดก็เท่ากันนะครับอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้าน อันนี้ก็ไม่ต่าง แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของระบบถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยทั้งคู่ทำความเร็วได้เท่ากันนะที่ แปด เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าในชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยจะสามารถทำความเร็วได้มากกว่านะครับที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ซึ่งตัว X T ห้าสิบ เนี่ยทำได้ที่ ยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วนระบบกันสั่นเนี่ยของ X T ห้าสิบ จะได้เปรียบนะ เพราะว่าเขาเป็นระบบ ไอ บี ไอ เอส นะครับ ซึ่งของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยยังไม่มีระบบนี้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบโฟกัสนะครับ ซึ่งทั้งคู่ใช้โปรเซสเซอร์ตัวเดียวกันนะ ก็คือ X Processor ไฟว์ แล้วก็ตัวระบบ เอ ไอ Learning เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ของ X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยอาจจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าในระบบ Full Auto นะครับ ที่เขาแบบ detect อัตโนมัติ ซึ่งก็ถือว่าทำได้มากกว่า แต่ถามว่าจำเป็นไหม ซึ่งบางทีนะ พี่รู้สึกว่าไอ้การที่ Full Auto แบบเยอะๆอย่างนั้นบางที พี่ว่าในบางครั้งนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคได้นะครับ ก็คือมันจะไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ได้อยากโฟกัสอะซึ่งพี่ว่าตรงนี้ก็น่าจะต้องระวังนะ ถ้าใครจะใช้ระบบ Full Auto ที่ให้กล้องเลือกให้อะซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะฉลาดจริง แต่เขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเราต้องการอะไรนะครับบางอย่างเราก็ต้องเลือกเองนะซึ่งถ้าถามว่าความทันสมัยกว่า ก็น่าจะสู้ของตัว X T สามสิบ Mark ทรี ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าใหม่กว่าถึงปีนิดๆนะครับ ก็คือมีความใหม่กว่า ก็น่าจะเป็นลูกเล่น น่าจะเป็นอะไรที่แบบเพิ่มเข้ามาให้ทำให้เรารู้สึกว้าวอะแต่ใช่ว่าตัว X T ห้าสิบ จะทำไม่ได้นะ เขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ ซึ่งทั้งคู่ก็มีจำนวนจุดโฟกัสที่เท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของวิดีโอบ้างนะครับ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยทั้งคู่ถ่ายได้ หกจุดสอง เค เท่ากันนะครับ แต่ตัว X T สามสิบ Mark ทรี เนี่ยจะเป็น Open Gate แล้วนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าการเป็น Open Gate ของวิดีโอเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าการมี Open Gate ในวิดีโอเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบหนึ่งนะครับสำหรับตัว X T สามสิบ Mark ทรี แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่จำเป็น เพราะยังไงเราถ่ายแบบเราต้องการถ่ายแบบสเปคค่าไว้เองอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งบางงานเนี่ยพี่รู้สึกว่าการที่เราสเปคค่าไว้เรียบร้อยแล้วอะมันจะทำให้เราแบบทำงานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นด้วยนะบางที ซึ่งบางทีแบบถ้าเราถ่ายมากว้างๆอะไรเงี้ย เราถ่ายมาแบบเผื่อ เราก็ต้องมาเสียเวลาในเรื่องของการ process ในการ edit ทีหลัง ซึ่งบางทีอาจจะง่ายตอนถ่ายแต่ลำบากตอนตัดต่อ เพราะว่าต้องใช้พลังงานในการตัดต่อค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็แทบไม่ต่างนะครับ ทั้งคู่มีช่องเสียบไมค์ให้ มีช่องเสียบหูฟังให้นะครับ มี Wi-Fi Bluetooth ระบบต่างๆ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ หลักๆก็น่าจะเท่านี้นะครับ ก็คือ resolution ที่สูงกว่าของ xt ห้าสิบ นะครับ แล้วก็นั่นแหละก็มาพร้อมกับตัว X-Trans CMOS ห้า นะครับ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ แล้วก็ระบบกันสั่นแบบ ไอ บี ไอ เอส ที่มีให้นะครับอ๋อแล้วก็ในส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับ ทั้งคู่นี่หน้าตาก็เกือบเหมือนกันนะ แต่ถ้าดูดีๆนะ พี่รู้สึกว่าตัว xt ห้าสิบ ดูสวยกว่า แล้วก็มี body ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ มีน้ำหนักที่มากกว่า ซึ่งถ้าดูจากสรีระของตัว xt ห้าสิบ นะครับ ความเข้ามือของ xt ห้าสิบ น่าจะเข้ามือกว่าตัว xt สามสิบ Mark ทรี นะครับ เพราะว่าบางทีกล้องเล็กไปก็อาจจะดีสำหรับบางคนที่มือเล็กๆนะครับ ซึ่งน้ำหนักของ xt ห้าสิบ ก็หนักกว่า xt สามสิบ Mark ทรี อยู่ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเวลาเราจับเวลาเราถือเนี่ยน่าจะรู้สึกถึงความแตกต่าง เพราะว่าทั้ง body ก็ใหญ่กว่า ทั้งขนาดก็ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย น่าจะได้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับ ซึ่งถ้าจะให้สรุปว่าควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับ พี่ว่ายังไงตัว xt ห้าสิบ ก็มีสเปคที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละก็ต้องแลกมากับราคาที่สูงกว่านะครับ อย่างที่หลายๆคนคิดนั่นแหละว่า ถ้าเรารู้สึกว่า xt ห้าสิบ แพงอะไรเงี้ย ตัว xt สามสิบ Mark ทรี น่าจะเป็นคำตอบ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการสเปคที่เหนือกว่า แล้วก็เราพร้อมที่จะจ่ายแพงกว่าตัว xt ห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกัน เพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครคิดยังไงกับกล้อง สอง ตัวนี้บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ